เล่าความเป็นมาของงาน SuanKaewFoodFestiwat ให้สื่อมวลชนทราบหน่อยครับพระคุณเจ้า
คือเราเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย งานวัดนี่มักจะจัดเรื่องมหรสพ มีดนตรีหนังมีอะไรต่ออะไรมาเล่นเต็มวัดหมด แล้วก็ดิ้นกันเสียงสนั่นหวั่นไหว เราอยาก เปลี่ยนจากเขาอิ่มตาอิ่มหูดูฟังมาเป็นอิ่มปากอิ่มท้อง และพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าอาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก เป็นสำคัญมากสัตว์โลกอาศัยอยู่ได้ด้วยอาหาร ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าฉีกแนวหน่อย จัดมาอย่างนี้ดีกว่า และข้อสำคัญมันมากระตุ้นแปลง ไอ้มูลค่าของมะม่วงอย่างเงี้ย เขาจะเอามาทำเราไม่เคยได้ยินเลยเขาบอกเดี๋ยวจะทำมะม่วงแกงส้ม
อืม
มะม่วงใหญ่กล่ำอย่างเงี้ย แกงส้มมะม่วงใหญ่กล่ำใครเคยเห็นเนี่ย ไม่เคยใช่ไหม
ยังครับ
เพราะนั้นงานเนี้ยเขามาหลากหลายคน ไม่นึกเลยพอจัดวันแรกคนมาตึงเลยล้นวัดเลยเสียอย่างเดียวลานจอดรถก็ไม่พอ คนกลับไปก็เยอะ แล้วก็เสียงกระซิบเสียงมาบอก หลวงพ่อจัดอีกนะหลวงพ่อจัดอีกนะ และเขาพูดทิ้งท้ายว่า งานเนี้ยถ้าใครไม่มาวาสนาปากไม่ถึง
อืม
บุญปากไม่ถึง เราก็เลย ถ้าอย่างนี้ คงจะจัดได้ปีละครั้ง จัดได้ปีละสักครั้งหนึ่ง นึกไม่ถึงเลยว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ แน่นเลย รถไม่ติดไม่มีที่จอด
วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
มีถึงวันที่22ถึงวันที่31 ผ่านมาแล้ว4วันละ
กี่โมง กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็น
เรื่องที่จอดรถจัดการไงครับ
กำลังคิดอยู่หนักใจมากว่า คือเราซื้อที่แล้วที่จะทำลานจอดรถราคา122ล้าน แต่บังเอิญเราทำลานจอดรถไม่ได้เพราะเราต้องจ่ายค่างวดเขา5งวดงวดละ26ล้านอย่างเงี้ย ถ้าเราไปทำลานแล้วไม่ได้จ่ายเขายึดที่คืนเราก็เลย ทนไปสักปี เพราะวันที่ สิ้นสุดงวดสุดท้ายที่เราจะจ่ายเขาก็คือ มิถุนาเดือนที่จะถึงนี้ ถ้ามิถุนาหมดปั๊บนี่หมดลุยแล้ว ลุยทำลานจ้างจอดรถแล้ว
มีเมนูอะไรพิเศษไหมฮะนอกจากแกงส้มมะม่วง
มันมีเดี๋ยวต้องไปดู หมูอะไรก็ไม่รู้ ทำอะไรแปลกๆอะเราไม่เคย
อืม
บางอย่างไม่เคยชิมเลย
อืม ก็คือเอาจากในสวนนี้มา
ไข่ก็ทำแปลกอะไรแปลกๆ
เอาจากในสวนนี้มารังสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลย
อืมส่วนใหญ่เลยนี่
อะไรเนี่ย
เอาจากในสวนรังสรรค์ไอ้พวกมะละกอแล้วก็ไปทำส้มตำไปทำอะไรต่ออะไร
แนะนำ อืม อ๋อ
เยอะแยะหมดเลย
รบกวนหลวงพ่อเชื้อเชิญคนมาเที่ยวหน่อยครับ
ใครได้ดูข่าวนี้แล้วก็ยังเหลืออีก 3-4 วัน มีถึงวันที่31 มาดูว่า มันเป็นไปได้ยังไง ซึ่งเป็นวัดแรกของประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็ไปจัดในห้าง เชฟห้าดาวระดับนี้เขาไม่มา ลงข้างล่างนี่หรอก แต่สำหรับวัดSuanKaew เขาทำให้ แล้วก็โชคดีที่สุด คุณสรยุทธ์ คุณนิชินาถ และนิยม ข่าวออกให้ปังเลย พอสรยุทธ์ออกมาปังเลยคน คิดว่าจะจัดต่อปีหน้าก็คงไม่แป๊ก เอ้าเอาแค่นี้